โอเค คลิปนี้เราอยู่ที่ เสม็ดนางชี แต่เราต้องซื้อตั๋วมาเมื่อกี้ เพราะว่ารถเก๋งมันขึ้นไม่ได้ ค่าตั๋วก็ห้าสิบบาท ก็นั่งรถกระบะมา สี่คูณสี่โควิน ไม่นั้นถ้ารถเก๋งเราขึ้นไม่รอด เดี๋ยวเราสั่งอะไรกินก่อน นี่ เดี๋ยวรอพนักงานเด็กเสิร์ฟ สั่งของ หาอะไรกินก่อน โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนดีกว่า ต้องเดินบันได คนเดียวก็เที่ยวได้ เดินบันไดไม้ เฮ้ย เหนื่อยเว้ย แค่เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้ว โอ้วิวร้อยล้านเลยเว้ย รถต้องจอดด้านล่าง เพราะว่าเราต้องซื้อตั๋ว นั่งรถกระบะมา
เธอนั้นยังไม่รู้ฉันยังคิดถึงเธอทุกวันไม่ว่าฉันได้เลยใช่ไหม เธอไม่เคย